ที่วงการเทนนิสค่ะ เป็นวันสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศในประเภทชายเดี่ยวแล้วนะคะ แข่งขันกันที่เมืองทองธานี แบรนดอนโฮ นักหวดหนุ่มอเมริกันคว้าแชมป์ประเภทชายเดี่ยว เทนนิส ATP บางกอกโอเพ่น 3 ค่ะ การแข่งขันเทนนิสชาย ATP Challenger Tour สัปดาห์ 3 รายการบางกอกโอเพ่น 3 เป็นระดับ Challenger 75 นะคะ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 3,400,000 บาท จัดกันที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายในประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ วิทโคปริวานักหวดหนุ่มจากสาธารณรัฐเช็กวัย 27 ปี มืออันดับ 126 ของโลก แล้วก็เป็นมือหนึ่งของรายการ พบกับแบรนดอนโฮลนักหวดจากสหรัฐอเมริกาวัย 26 ปี มือ 210 ของโลก ผลปรากฏว่าแบรนดอนโฮนะคะ แม้ว่า ranking จะเป็นรองแต่ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ โค่นมือหนึ่งของรายการ 2 เซตรวดเลย สกอร์ 6-3 6-2 คว้าแชมป์ชายเดี่ยวไปครองนะคะ ซึ่งสถิติในแมตช์นี้แบรนดอนโฮเสิร์ฟ ace ได้ 4 ครั้ง และไม่มีการเสีย double fault นะคะ หรือว่าไม่ฟาวเลย ขณะที่วิทโคปริวาเสิร์ฟ ace ได้ครั้งเดียวเสียไปถึง 6 double fault ค่ะ โดยแบรนดอนโฮรับเงินรางวัลแชมป์ประมาณ 489,000 บาท ส่วนวิทโคปริวา
The
รองแชมป์รับเงินรางวัลปลอบใจประมาณ 286,000 บาทค่ะ
25 prize money in total for
Thanks everyone for coming.